สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Benya Channel คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีตุลนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยาถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงภาพรวมที่ชาวราศีตุลจะพบเจอในช่วงครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ ค่อนข้างจะมีความคิดที่เครียดแล้ววิตกกังวลอยู่พอสมควรนะคะสำหรับชาวราศีตุลใน ความคิดของคุณนะคะ อาจจะมีปัญหาหรืออะไรก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงลึกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าครึ่งปีแรกเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะพบเจออะไรแล้วก็สถานการณ์จะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ การงานนะคะต้องบอกว่ามีจุดหักเหที่คุณจะต้องเลือกนะคะ ที่คุณจะต้องตัดสินใจในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ มีเรื่องต้องตัดสินใจอาจจะมีการเปลี่ยนงานหรือมีการย้ายย้ายถิ่นฐานเกิดขึ้นนะคะ เช่นคุณเคยทำงานอยู่ที่กรุงเทพย้ายไปทำงานต่างจังหวัด หรือกลับไปทำงานที่บ้านนะคะ หรืออาจจะอยู่ต่างจังหวัดและย้ายกลับเข้ามาทำงานในเมือง หรือต้องย้ายถิ่นฐานจากเอ่อเมืองไทยไปต่างประเทศอันนี้ก็เป็นได้นะคะ มีการโยกย้ายทำให้คุณต้องตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ มีเกณฑ์พบรักครั้งใหม่นะคะสำหรับใครที่ยังโสดอยู่นะคะ ก็เป็นจังหวะที่ดีในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ แต่ว่าดูให้ดีก่อนด้วยนะคะว่าเป็นคนมีเจ้าของหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยอาจจะมีคนที่มีเจ้าของอยู่ อันนี้ดูให้ดีๆนะคะ ก่อนตัดสินใจคบหานะคะ บางรายนะคะ อาจจะต้องบอกว่าพบเจอพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาในความสัมพันธ์ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นจังหวะที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือน เอ่อ ในช่วงต้นปี ที่จะถึงนี้นะคะ การงานมั่นคงดีนะคะสำหรับชาวราศีตุลในปีนี้ เงินมีให้จับจ่ายใช้สอยอย่างปกตินะคะ ไม่ติดขัดไม่ฝืดเคืองนะคะ สถานการณ์ต่างๆที่คุณเคยเครียดมาเนี่ย เบนคิดว่า ในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันน่าจะดีขึ้นนะคะ ก็ขอให้ลดความเครียดและความกดดัน เอ่อ ที่ที่เราคิดเอาไว้เนี่ยให้ลดลงมากกว่านี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยที่คุณได้อะมีทั้ง สิบ ดาบ เก้า ดาบ อันเนี้ย มันค่อนข้างจะ เอ่อ เครียดแล้วก็ คิดหนักอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในตำแหน่งความคิดนะคะ เบนคิดว่ามันเป็นแค่ความคิดของคุณที่ที่เครียดมากกว่าปกตินะคะ เป็นสภาวะที่ เอ่อ เครียดอยู่ณตอน นี้นะคะ ก็ต้องบอกว่า มาเจาะลึกกันที่ รายเดือนกันเลยแล้วกันนะคะ รายเดือนสำหรับชาวราศีตุลในเดือนมกราคมนะคะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องปัญหาเก่าๆในงานนะคะ จะกลับมานะคะ อาจจะทำให้คุณเบื่อเซ็งอยู่บ้างในการแก้ไขปัญหากับมันซ้ำๆนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่า เอ่อ งาน ที่คุณทำอยู่เนี่ย อาจจะเป็นงานที่มีปัญหา หรือคนอื่นสร้างปัญหาไว้ให้แล้วคุณต้องกลับมาแก้ อันนี้ก็ให้ให้ทำใจนะคะ บางทีอาจจะ กลายเป็นว่าเราต้องมานั่งแก้ไขงานให้กับ เอ่อเพื่อนร่วมงานหรือคนในทีมเราทำให้คุณเบื่อเบื่อสักเล็กน้อยในช่วงเอ่อเดือนมกรานะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีความรักนะคะ อย่าเพิ่งคิดมากหรือวิตกกังวลจนเกินไปนะคะเพราะว่ามีความเป็นไปได้ว่าคุณจะคิดหวาดระแวง ว่าคนรักของคุณเนี่ย ปกปิดหรือมีความคิดอะไรที่ เอ่อ นอกใจคุณอยู่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นความคิดของคุณซะมากกว่าในเรื่องของการระแวงคนรักของคุณนะคะอย่าเพิ่งคิดมากไปนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะต่อกันที่เดือนกุมภานะคะเดือนกุมภาเนี่ยต้องบอกว่า เอ่อความกังวลใจต่างๆคุณอะเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะแล้วก็การลงทุนในเดือนนี้นะคะมีแนวโน้มที่คุณอะจะเอ่อ ลงทุนอะไรไปเนี่ยอย่าเพิ่งใส่เงินเพิ่มเติมลงไปนะคะก่อนหน้านี้หากคุณลงทุนอะไรไปก็อย่าเพิ่งเติมเงินนะ ส่วนใครที่ยังไม่ลงทุนก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งลงทุนในเดือนนี้เป็นจังหวะที่ไม่เหมาะที่จะลงทุนเพิ่มนะคะหรือเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆในเดือนกุมภานะคะ แล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะมีโอกาสที่จะ ไม่ได้เงินคืนสูงนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ มาต่อกันที่เดือนมีนาคมนะคะ ต้องบอกว่าคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆในการทำงานเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะแต่ว่าคุณต้องดูให้ดีก่อนนะคะว่า งานที่คุณจะได้รับหรือโอกาสใหม่ๆที่คุณจะได้รับเนี่ย มันเหมาะกับเราไหมหรือว่ามันมีปัญหาอะไรจะติดตามมาหรือเปล่าอันนี้ขอให้พิจารณาโอกาสที่จะได้รับก่อนที่จะ ตบปากรับคำนะคะกับคนที่หยิบยื่นหรือเสนอโอกาสดีๆให้กับคุณในเดือนมีนานะคะระวัง ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะแล้วก็ความคิดของคุณเนี่ย ให้ระมัดระวังมากๆเลยสำหรับชาวราศีตุลในใน ครึ่งปีแรกนะคะเพราะเป็นไปได้ว่าคุณจะ ใช้ความคิด ที่ ดึงพลังงานลบๆเข้ามาอยู่เยอะพอสมควรนะคะเพราะว่าไพ่เนี่ยมันออกมา ในในช่วงทั้งภาพรวมแล้วก็เจาะรายเดือนเนี่ย มันก็ยังมีความคิดที่แบบว่า ดึงพลังงานลบๆเข้ามาอยู่นะคะมีความเครียดมากเกินไป มีความระแวง ว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยมันจะไม่ดีหรือไม่เป็นอย่างที่คาดคิดไว้นะคะปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติสบายๆนะคะให้ทุกอย่างดำเนินไปนะคะอย่าไปคิดวิตกกังวลอะไร ล่วงหน้านะคะสำหรับ ชาวราศีตุลอันนี้ก็เตือนๆไว้นะคะแล้วก็ ในเรื่องของเอ่อความรักความสัมพันธ์อย่างที่บอกนะคะอย่าคิดวิตกไปจนเกินเหตุจนทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะสำหรับชาวราศีตุล ต่อกันที่เดือนเมษายนนะคะ มีแนวโน้มว่าจะมีคนอายุมากกว่าเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะหรือเข้ามาให้ความสนใจคุณนะคะ แล้วก็เดือนพฤษภาคมนะคะ ระวังเอกสารสัญญาต่างๆหรือเอกสารทางการงานทางการเงินนะคะอาจหายได้นะคะ อันนี้ให้ระวังให้ดีนะคะ ในเรื่องเอ่อของความรักนะคะ ระวังการเข้าใจผิดกันกับคนรักนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดความเข้าใจผิดกันได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ คุณนะคะจะได้รับความสำเร็จจากการทุ่มเทการทำงานมาตั้งแต่ต้นปีนะคะ ผลสำเร็จของคุณเนี่ยจะเห็นได้ชัดในเดือนมิถุนายนนะคะ ในการทุ่มเทของคุณมาตลอดครึ่งปีที่ผ่านมา อันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวราศีตุลนะคะ ที่ต้องแจ้งให้ทราบและก็ต้องเตือนกันนะคะสำหรับชาวราศีตุลที่ติดตามกันอยู่ในช่อง Benya Channel ก็ขอบคุณที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเรามาโดยตลอดนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน topic Pick a Card นะคะที่เบนจะทำให้หลังจากนี้นะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ